ใครจะไปยกมือขึ้น
ดีเจมิกซ์ ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์
ทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ห้าสามชากลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชากว่าใคร ห้าสามชาถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็บอกว่ามีไทยแต่ไทยแต่ไทยไอไลค์
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ โอ้ยโอ้ยเอาอย่างนี้หรือเอายังไงอะ
ที่เธอจะทิ้งแต่บอกนี้ที่เธอไม่สนที่เธอยังย้ำจังหวะฉันมันสับสนที่เธอยังไม่คิดสไตล์แบบนี้กำลังจะฮิตอิสสามชา รออีกสามคนเปิดมาเป็นใครกับพี่แกที่จะสุดชีวิตสร้างให้อายใครสไตล์ไทยยังไงก็ดีที่เธอจะเฟี้ยวเราแต่นี่ที่เธอจะเฝ้าคาราบาวเลยไม่คิดถึงจังหวะไทยบีทจังหวะที่พกเพื่อชีวิตจังหวะที่คนไทยกรีดฟังดูซิตั้งแต่เกิดมากี่ปีสามชาติขึ้นปั๊บเดี๋ยวขยับแล้วก็ยกทุกทีเอาละไม่พูดก็รู้ดีปองปองชื่นแช่ว่าก็รู้ดีดีเตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆหลับตาเปิดใจปล่อยสามชาติมา
Dancing tonight and everybody อยากจะดิ้นก็ไม่ต้องแคร์อะไร รำวงหรือรำซิ่งจากใจ someone someone เราดิ้นเราดิ้นเรามาเรามันกันแบบไทย
ห้าสามชากลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชากว่าใคร ห้าสามชาถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็บอกว่ามีไทยแต่ไทยแต่ไทยไอไลค์บี
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ โอ้ยโอ้ยเอาอย่างนี้หรือเอายังไงอะ
ไม่ดีนั่นก็ไม่สนนั่นก็ไม่ดีนี่ไม่เป็นสับปะรดถ้าเธอได้ยินสารวันแล้วเตี้ยลงโยกซับถ้าเธอได้ยินก็เตี้ยลงเด็กวันละนี้เด็กก็เป็นชีวิตแต่ไม่ตามอารมณ์เพลงไม่ใช่ยาพิษเด็กไปไกลชีวิตเราเรียกรูมิชาชาชามาอะไรเราก็ฟรี
แม่เจ้าปากคุณเธอจำตีเป็นสามชามันจะเป็นตรงนี้ปล่อยทวงตาให้ลีลามันบันลีสะบัดแขนสะบัดขาสะบัดคอสะบัดเอวโอเย่เป็นหนุ่มสาวหรือว่าเกย์มาเรือระบำระบำสักเทเทเรามันก็เซมเซมเลยอยากดีมีจนเดี๋ยวสามชาสะบัดยับโอเค
โอ้ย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 
มันยังมีอยู่จะทำยังไง
โอ้ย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 
ไหลมันยกคอตกลงไป
โอ้ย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 
ถึงจะเหนื่อยจนแทบขาดใจจังหวะสามชาปล่อยมาแขนขามันหยุดไม่ไหวรับไม่ได้กันตายตายให้เต้นกันจังหวะสามชาจะเป็นอายเชิญกลับไปฝาดบ้านไปฝ่ายเราถนัดออกมาวาดลวดลายภาคภูมิใจของไทยนี่ดีดีเดินตามคนอื่นเข้ามานานหลายปีเต้นให้ลื
ตื้อมันก็หยอดจระบีจังหวะนี้ต้องโยการขอกันสักที
Dancing tonight and everybody อยากจะดิ้นก็ไม่ต้องแคร์อะไร รำวงหรือรำซิ่งจากใจช่างมันช่างมันเราดิ้นเราดิ้นเรามาเรามันกันแบบไทย
ห้าสามชาติกลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชาติกว่าใคร ถ้าถ้าสามชาติถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยั้งไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็บอกว่าบีไทยถ้าไทยถ้าไทยไอไลค์บี
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ โอ้ยโอ้ยฉันทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นเป็นไฟอะ
ดีเจ Mix ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์
ก็จะไม่ยอมหยุดจะบุกลุยให้มันรู้ไป ไม่อยากให้ใครมาขู่กูว่าเราเด็กก็วัดที่ใจมากกว่า อาทิตย์สายตาสะอึกอย่างกับน้ำตาลหยด ยังแหวกทางเข้าไปทักเธอ หากว่าเรามัวอุบก็จะต้องเจอออกก็จะไม่ยอมให้อยู่แล้ว ชีพจรฉันหล่นลงเท้าไปอย่างนั้น เดินเข้าไปทักสวัสดีครับรังเกียจไหม อยากจะเต้นอย่างเดียวเท่านั้นเต้นอย่างเดียวเต้นอย่างเดียวในคืนนี้ อยากจะเต้นกับเธอเท่านั้นเต้นกับเธอ เต้นกับเธอได้ไหม สายตาสะอึกอย่างกับน้ำตาลหยด มองแหวกทางเข้าไปทักเธอ หากว่าเรามัวอุบก็จะต้องเจอออกก็จะไม่ยอมให้อยู่แล้ว ชีพจรฉันหล่นลงเท้าไปอย่างนั้น เดินเข้าไปทักสวัสดีครับรังเกียจไหม อยากจะเต้นอย่างเดียวเท่านั้นเต้นอย่างเดียวเต้นอย่างเดียวในคืนนี้ อยากจะเต้นกับเธอเท่านั้นเต้นกับเธอ เต้นกับเธอได้ไหม เธอเห็นเราคงไม่เบา มามาลองดูมามาลองดู ว่า กันลวดลาย เต้นไม่ต้องหยุดลุยไปเลย ชีพจรฉันหล่นลงเท้าไปอย่างนั้น เดินเข้าไปทักสวัสดีครับรังเกียจไหม อยากจะเต้นอย่างเดียวเท่านั้นเต้นอย่างเดียวเต้นอย่างเดียวในคืนนี้ อยากจะเต้นกับเธอเท่านั้นเต้นกับเธอ เต้นกับเธอได้ไหม อยากจะเต้นอย่างเดียวเท่านั้นเต้นอย่างเดียวเต้นอย่างเดียวในคืนนี้ อยากจะเต้นกับเธอเท่านั้นเต้นกับเธอ เต้นกับเธอได้ไหม
จะไม่รัก ก็ไม่บอก หลอกให้ฉันเข้าใจผิดคิดไปเอง ได้แต่คิดว่าคนกันเอง ไม่มีทางที่จะข่มเหงจิตใจ จะไม่รัก ก็ไม่บอก หลอกให้ฉันต้องมาไฟฝันละเมอ หลอกให้หัวปั่นหลอกกันให้นั่งเมอหลอกให้ฉันงมงายกับเธอทุกวันพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร จะไม่รัก ก็ไม่บอก หลอกให้ฉันต้องยอมทุ่มเทหัวใจ ให้กับเธอหมดมากมายตั้งเท่าไหร่แต่สุดท้ายไม่มีอะไรสักอย่างพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ ฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร ล็อกกันน่าดูถล่มทลาย ล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร ล็อกกันน่าดูถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร
ดีเจมิกซ์ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์
ใจดูสักจามละ ฮักฮักใจเป็นหวัดเขาแล้วไง รักเขาและเขายึกยักจึงเจอให้เป็นไข้ รู้เราว่าเขาร้ายๆก็ยังชอบไปติด บอกแล้วไง ไปติดอะไร ที่มันไม่ดี ก็รักเธอเลยบอกเอาไว้ให้เธอได้รู้ มาติดฉันดูไหม มาติดฉันเอาไว้ มามามาติดฉันดูไหม มามาติดฉันดูเซ่ ไม่เป็นไวรัสเกเรแน่นอน ฮ่าฮ่าใจไม่เอาไม่จามนะ รีบเข้ามาชิดฉันซาโรคว่าจะให้